ดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ สวดมนต์ไป2 ชั่วโมงครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคกับเหล็กไหลธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ นี่ก็จะพาท่านผู้ชมขอโชคกับเหล็กไหลนะครับ งวดที่แล้วเหล็กไหลก็ประทานโชคครับ9119ครับวันนี้ก็ จะขอกับเหล็กไหลใหม่นะครับ ท่านผู้ชมดูพระอันนี้ก็เป็นองค์พระสังกัจจายครับ ต่อมาก็องค์พระศรีวลีที่เคยให้โชคครับ3ตัวตรงๆ782งวดที่แล้วเข้าครับ นี่ก็องค์พระประจำวันเสาร์ครับเป็นพระที่ อายุเก่าแก่ครับ100 กว่าปีแล้วครับ อันนี้ก็เป็นองค์พระแก้วองค์เล็กครับกับหลวงพ่อ ใต้ครับ พระแก้วองค์เล็กก็เคยผ่านการสวด บรรจุฝังตะกรุดไว้ใต้ฐานครับ ทำพิธีใหญ่ ปี 2534กองทัพบกทำพิธีสวดมนต์ สวดบรรจุองค์พระแก้วมรกตครับ พระเกจิอาจารย์หลายรูปก็มา นิมนต์มาสวด สวดมนต์ขอพรแก่องค์ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม ขอพระบารมีแก่เหล็กไหลขอพระบารมีแก่องค์พระศรีวลี ขอพระบารมีแก่องค์พระสังกัจจายขอพระบารมีแก่ พระประจำวันเสาร์ขอพระบารมีแก่หลวงพ่อ พระบารมีแก่คุณพระศรีรัตนตรัยขอพระบารมีแก่พระแม่ธรณีอันนิมนต์ เชิญพระแม่ธรณีเสด็จขึ้นมาประทานพรลูกหลานขอเบิกบุญขอเบิกโชคขอเบิกลาภ แก่พระแม่ธรณีอัญเชิญแก่ปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมา ตนคราช พุทโธ อิติปิโส ภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควาติ อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ พุทโธ อิติปิโสภควา พุทโธ อิติปิโสภควา อะระหัง อิติปิโสภควา สัมมาสัมพุทโธ สาธุ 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 ก็ให้ท่านผู้ชมดูเหล็กไหลนะ ว่าเหล็กไหลจะให้โชคเลขอะไรครับ ท่านผู้ชมดูด้วยกัน ถ้าท่านมีโชคก็ขอให้ท่านเห็นเลขในเหล็กไหลครับ ก็ให้ถวายน้ำผึ้ง ได้ถวายน้ำผึ้งแก่เหล็กไหลไปแล้วครับ จงให้เลขอะไรเนาะ แล้วแต่โชคใครโชคมันเด้อครับ ว่าท้ายนี้ขอบารมีแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทพเหล็กไหลศักดิ์สิทธิ์นี้ โปรดประทานโชคลาภให้แก่ท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอให้ท่านมีโชค ขอให้ท่านมีโชคในงวดนี้ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สวัสดีครับ